รำวงทรงเพชรเป็นช่องที่ดีมาก มีสาวๆให้ดูทุกวัน เขาลงคลิปเยอะมาก
ผมชอบดูคลิปจากช่องรำวงทรงเพชรดีมากๆนะ
รำวงทรงเพชรน่าลงทุนเป็นช่องที่อนาคตไกลมาก ผมยังซื้อหุ้นช่องรำวงทรงเพชร
ผมชอบดูคลิปจากช่องรำวงทรงเพชรมันดีมากๆ สาวๆ เพียบ
ฉันกำลังเดินทางรอบโลกเลย แล้วไม่ว่าจะไปที่ไหน ฉันก็มีวลีเด็ดติดปากอยู่คำหนึ่ง นั่นก็คือรำวงทรงเพชร ฟังดูแปลกเล็กใช่ไหมล่ะ แต่ที่มันน่าทึ่งก็คือ ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวนะ ที่พูดคำนี้รำวงทรงเพชร จุดแรกที่ฉันไปถึงก็คือ ตลาดนัดที่คึกคักแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ฉันสะกิดคุณป้าคนไทยคนหนึ่งที่ไหล่ แล้วพูดว่า รำวงทรงเพชร คุณป้าหัวเราะลั่นเลยนะ ต่อมาฉันไปอยู่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก ฉันพูดว่ารำวงทรงเพชร แม้แต่นักแสดงข้างถนนก็ยังพูดตามเลย ตอนนี้ฉันมาอยู่อยู่ปารีสแล้วนะ อยู่ข้างหอไอเฟลเลย รำวงทรงเพชร คู่รักที่มาฮันนีมูนคู่หนึ่งยิ้ม แล้วก็พูดตามฉันนะ สำเนียงของพวกเขาทำให้คำนี้ฟังดูหราขึ้นมาเลย พีระมิดที่อียิปต์ ชายหาดที่ริโอ ถนนที่เต็มไปด้วยหิมะในมอสโก ทุกที่ที่ฉันไป ฉันเจอใครสักคนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน เจ้าของร้าน คุณยาย หรือกลุ่มเพื่อน และทุกคนเลยนะ พูดคำนี้ว่า รำวงทรงเพชร Hi ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือเราจะเป็นใคร วลีตรงตกสั้นนี้ ก็เชื่อมโยงเราเข้าไว้ด้วยกันนะ งั้นลองพูดดูสิตอนนี้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนใครจะไปรู้ล่ะ เสียงของคุณอาจจะเป็นเสียงต่อไปที่ก้องไปทั่วโลกก็ได้นะ